อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญอนัตตสัญญา วจนะของพระศาสดาในเล่มอนาคามี พระศาสดาตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการ ย่อมสมควรโดยแท้เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนัตตสัญญา ในธรรมทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต หกประการนั้นเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง เราจะเป็นผู้ไม่มีตัณหาและทิฏฐิในโลกทั้งปวง สอง ทิฏฐิอันเป็นเหตุให้กระทำความถือตัวว่าเราจักดับ สาม ตัณหาอันเป็นเหตุให้กระทำการยึดถือว่าของเราจักดับ สี่ เราจะเป็นผู้ประกอบด้วยอสาธนญาณ ห้า ธรรมอันเป็นเหตุจักเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยดี หก และธรรมทั้งหลายอันเกิดแต่เหตุจักเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุหวังอยู่ ซึ่งอานิสงส์หกประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้เพื่อที่จะเข้าไปตั้งไว้ ซึ่งอนัตตสัญญาในธรรมทั้งปวง อย่างไม่จำกัดขอบเขต กราบสาธุธรรมคำของพระศาสดาเจ้าค่ะ